สวัสดีนะครับผมมิตรรักนักตกปลานะครับผม ทุกท่านนะครับวันนี้เราจะมานำเสนอเหยื่อตีจิบดำลึกตัวใหม่ของค่ายบอยเทพนะครับซึ่งรุ่นพี่ของตัวเนี้ยซึ่งเป็น Lissa ได้ ผลตอบรับอย่างดีมากนะครับแต่ว่า Lissa ตัวนั้นก็จะมีข้อเสียในการที่ว่ามันไม่เสถียรนะครับไม่เสถียรแล้วก็ค่อนข้างจะมุดทวงน้ำบ้างอะไรบ้างตอนนี้เราก็เลยมาแก้ไขใหม่นะครับในช่วงระบบของภายใน ครับช่วงของภายในพวกนี้ที่เราทำขึ้นมาแบ่งช่องแบ่ง ไอเขาเรียกอะไรการถ่วงให้มันดีขึ้นนะครับให้น้ำหนักดีขึ้นด้วยรูปทรงใหม่ที่ใช้ไรกว่าเดิมนะครับได้อ้วนกว่าเดิมตัวใหญ่กว่าเดิมแต่ด้วยความยาวเท่าเดิมที่แปด ซี เอ็ม นะครับ อยู่ที่แปดนะครับผม ก็ตัวนี้ก็จะมีคุณสมบัติพิเศษขึ้นมาอีกอย่างนึงก็คือลิ้นตัวนี้ปกติลิ้นน่ะ มันจะหักหรือว่ามันจะหลุดออกมาได้จากตัวเหยื่อ นะครับแต่ตอนนี้ของเราทำเป็นล็อกนะครับเห็นไหมเป็นล็อกเลยเมื่อก่อนเราจะหยอดแค่กาวประสานเฉยๆแต่ตอนนี้เราทำเป็นล็อกเป็นล็อกให้มันมีล็อกตรงนี้แล้วก็มีภายในเหยื่อเราก็มีล็อกอีกตัวหนึ่ง นะครับเพื่อเวลาเราประกอบเราจะประกอบอย่างนี้ก่อนนะครับเราจะประกอบเหยื่อจนไปทำสีเสร็จอะไรเสร็จแล้วเราก็จะใส่กาวประสานแล้วคลิปล็อกตรงนี้มันจะดันเข้าไปฟังเสียงนะครับ เห็นไหมกึ๊บแล้วมันจะดึงไม่ออกเลยนะมันจะดึงยังไงก็ดึงไม่ออกนอกจากปากตรงนี้จะฉีกออกมาด้วย เราจะกัดปลากัดปั๊บนี่หัวหลุดออกไปเลยนะครับนี่คือคุณสมบัติพิเศษของเหยื่อตัวนี้นะครับเหยื่อตัวนี้ที่เราพัฒนาขึ้นมาจากเหยื่อ Lissa ตัวเดิมมาเป็น Lissa นะครับน้องสาวของ Lissa นะครับผมวันนี้เราก็ทำออกมาทั้งหมดหกสีนะครับสีที่แรกก็คือสีแดงแก้วนะครับเนี่ยสีแดงแก้วสวย เงามาก ด้วยการคุณสมบัติพิเศษของเราในการทำสีและเคลือบด้วยสีระบบเดียวกับรถยนต์นะครับไอสีรถยนต์ที่เขาใช้กันน่ะ ทู เค อ่ะเราก็เอามาใช้ในเหยื่อของเราเพื่อความแข็งแรงนะครับ ว่าขว้างไปถูกนู่นถูกนี่นิดหน่อยจะเป็นสีเป็นรอยไม่นะครับ นอกจากปลากัดก็จะเป็นรอยบ้าง แต่ก็จะไม่เสียหายเยอะนะครับ เป็นแค่รอยขีดข่วนได้ แต่นานๆไปก็อาจจะเสื่อมบ้างอะไรบ้าง แต่ผมมั่นใจว่าคุณสมบัติของเหยื่อไอ้สีตรงนี้ดีนะครับ เป็นสีที่สองคือสี นกแก้วนะครับที่นักตกปลาชอบกันนกแก้วลิ้นแดงนะครับ นกแก้วลิ้นแดง ที่นักตกปลาชอบกันนะ ตัวนี้ข้างบนก็จะเขียนว่า Lissa นะครับ Lissa บอยเทพบราเธอร์ นะครับ สีต่อไปนะครับ ระวังสีต่อไปก็จะคือสีม่วง ม่วงเขาเรียกม่วงอะไรวะเนี่ย ม่วงบานเย็นป่ะ เนาะประมาณม่วงบานเย็นน่ะสวยดีนะครับผมแล้วโลโก้สีทองที่พิมพ์ขึ้นไปจะขึ้นมาก ตัวนี้จะมาด้วยลิ้นสีตองอ่อนหรือสีเลมอนที่เขาเรียกกันนะจะสวยดีนะครับมันจะมองเห็นนะผมคิดว่าปลาน่าจะเห็นดีมากเลยสำหรับสีนี้ นะครับแล้วก็เป็นอีกสีหนึ่งที่ แจ่มไม่แพ้กันเลยก็คือสีส้มเห็นไหมครับตัวนี้สีส้ม สวยมากตัวนี้ก็น่าใช้สีส้มจะเป็นลิ้นใสนะครับสีส้มลิ้นใสตรงนี้ แล้วก็มีอีกสีหนึ่งคือสีดำดำลิ้นแดงนะครับดุเก็บทองขึ้นมากโลโก้ทองนะครับจะชัดมากตัวนี้สวยนะครับตัวนี้น่าจะเป็นอะไรที่ล่อตาล่อใจปลาเป็นได้เป็นอย่างดี อีกตัวหนึ่งคือนี่สีใหม่ล่าสุดของเราเลยคือสีเลมอนหรือสีตองลิ้นตองนะครับสวยเวลาน้ำขุ่นๆที่ปลามองไม่เห็นเนี่ยผมคิดว่าไอ้ตัวนี้แหละจะทำให้ปลาเห็นได้เป็นอย่างดีเลยนะครับแล้วเราก็มาด้วยเบ็ดของ เบ็ดตัวนี้เราจะใช้เป็นของ บี เค เค นะครับเป็นเบ็ดเขาจะเขียนว่าเบ็ด สี่ เอ็กซ์ นะครับเบ็ดไซส์หนึ่งนะไซส์หนึ่ง สามทางนะครับสามทางของ บี เค เค นะครับตัวนี้ผมว่าใช้ได้นะในความแข็งแรงนะแล้วเกสรที่คมมากๆนะครับคมแล้วก็ เบ็ดจะโง้เข้าเงี้ยประมาณว่าเบ็ดเห็นไหมฮะเบ็ดมันจะโค้งเข้าเวลาไอเนี่ยเวลาทะลุออกไปเนี่ยมันจะโค้งทำให้ดึงออกยากมากซึ่งเกสรตัวนี้ก็ค่อนข้างจะยาวนะครับเดือยเกสรค่อนข้างจะยาวผมคิดว่าในการหลุด ยาก อย่างถ้าเราได้กัดเข้าไปแล้วนี่ ทะลุแน่นะครับงัดให้ทะลุนี่หลุดยากครับแล้วก็มาด้วยแพ็กเกจที่สวยงามนะครับเล็กกระทัดรัดครับที่ไม่ใหญ่มากสำหรับร้านอุปกรณ์ตกปลาทั่วไปจะบ่นเรื่องการทำแพ็กเกจที่ใหญ่เวลาไปแขวนบน shelf เขามันจะกินเนื้อที่เขาของเราก็จะมาด้วยแพ็กเกจที่เล็กนะครับพอดีกับตัวเหยื่อ slim เข้าแบบเข้าพอดีเป๊ะกับตัวเหยื่อมันไม่ดิ้นนะไม่ดิ้นเลย นะครับสวยงาม ในการออกแบบนะครับจะเป็นรูปดอกไม้แล้วก็มีโลโก้บอยเทพบอยเทพบราเธอร์อยู่ข้างหลังพร้อมด้วยบอกการผลิตนะครับบอกฐานการผลิตที่ไหนนะครับราคาระบุไว้ณจุดขายนะครับก็ตรงตามที่สคบเขากำหนดทุกอย่างนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับวันนี้ ลิซซี่นะครับไอ้ Lissa Lissa ชอบติดปากลิซซี่นะเพราะเป็นรุ่นพี่ของมัน Lissa ของบอยเทพบราเธอร์ไทยแลนด์ก็ได้วางจำหน่ายแล้วนะครับใน หลายๆที่นะครับที่สั่งจองเข้ามาก็ตอนนี้ก็มีสั่งจองเข้ามาก็เป็นของจักรพันธ์ฟิชชิ่งนะครับจักรพันธ์ฟิชชิ่งอยู่ที่โซนสมุทรปราการนะครับแล้วก็บริษัท บี พี โอ นะครับ บี พี โอ ก็อยู่ที่นครปฐมรู้จักกันดีครับสำหรับบริษัท บี พี โอ ก็ติดต่อเข้าไปได้เลยนะครับสั่งเหยื่อเราไปแล้ว ประมาณน่าจะจำหน่ายได้วันจันทร์หน้าเลยนะครับเพราะวันศุกร์นี้ของจะถึง นะครับของจะถึงที่เราได้โพสต์ออกไปของจะถึงมือ ของตัวแทนจำหน่ายเราแล้วก็น่าจะเป็นวันจันทร์นะครับลองสอบถามเข้าไปได้เลย ก็ขอบคุณนะครับผมที่ให้การตอบรับเป็นอย่างดีกับบริษัทบอยเทพบราเธอร์ของเราเป็นบริษัทเล็กๆที่ผลิตเหยื่อปลอมตกปลานะครับ ก็ สามารถติดตามพวกเราได้ทางเพจบอยเทพบราเธอร์ไทยแลนด์นะครับซึ่งเป็นภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็ YouTube บอยเทพซึ่งเป็นภาษาไทยนะครับเราก็ได้ออกไปตกปลาแล้วก็เหยื่อตัวเนี้ยเดี๋ยวเราจะทำทำการลงคลิปให้ดูนะครับทั้งทั้งสองช่องทางที่เราได้พูดมาก็ฝากติดตามด้วยครับสำหรับค่ายเล็กๆของเราโอเค วันนี้ก็แค่นี้นะครับฝากไว้ด้วยครับผม